ตอนนี้สุกแล้วนะ จะเอาปลาหมึกให้จีจี้ใช่ไหมคะ
ปลาหมึกเร็ว
จะเอาอะไรลูก
ปลาหมึก
ปลาหมึกนะ เอากุ้งได้ไหม
เอา
เอากุ้งด้วยเอากุ้ง
จุ้งจุ้ง
เอากุ้งด้วยเอากุ้ง
ได้ไหม
อ่ะให้ย่าทำให้ ชอบไหม
จ้า
เออ
ไม่สุก
อันนี้ยังไม่สุกนะทำไม
กินกุ้งก่อน
เอาใหญ่ยาปลาหมึก
ปลาหมึกอยู่ไหนเนาะได้สั่งปลาหมึกไหม
อ่ะใส่น้ำจิ้มได้ยัง
ไปแล้ว
อ่ะใส่แล้วอ่ะกิน
ยอชอบแล้ว
ฮะ
แล้วเราซ่อม
รอช่อมใช่ไหมอ๋อรอช่อมก่อนนะ
จะเก็บไม่เป็น
ถ้าตะเกียบไม่เป็นตะเกียบออกให้ย่าตะเกียบออกให้เลย
แต่
รสนะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยว
ตอนนี้
ไว้
เด็กแล้วนะคะ
ไหนลูกบอกเพื่อนๆทีพูดดังๆพูดดัง
ตอนนี้นะคะเด็กแล้วนะคะ
ๆโอเค
เอาไปที่ลูก
โอ้โหอัดกินให้เพื่อนดูสิ เอาใส่น้ำจิ้มก่อน น้ำจิ้มต้องกินเผ็ดไหมคะ
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดใช่ไหม
ใช่
อ่ะจิ้ม เอาปลาหมึกจิ้มเอาซ่อมจิ้มสิลูกเอาซ่อมจิ้มมากินให้เพื่อนๆดูหน่อย อ้าว
ดารา
อ่ะอ้าวให้เพื่อนดู
ยะ
เดี๋ยวมันร้อนลูกระวังร้อน
เก็บไม่ได้
ฮะอ่ะอ้ำ
แป๊บนึง
อันสูง
อ่ะ
ว้า
<laughs>
ก็เอาซ่อมผู้ใหญ่เลย ตัดง่าย
อ้าว
เออกินดีๆลูกกินดีๆเออ อ่ะทิชชู่ อืม อร่อยไหมบอกเพื่อนๆรสชาติยังไงบอกเพื่อนสิ
อร่อย
เป็นยังไงรสชาติยังไง
อาหารไม่รู้อ่ะ
มันเป็นเผ็ดไหม
ไม่ผิด
ไม่เผ็ดเหรอแต่อร่อยใช่ไหมคะอ่ากินน้ำ
ลองกินเป็นหมูจิ้มระวังขึ้นหก
อืม
ทิชชู่
อ่ะกินกุ้งอ่ะกินกุ้งให้เพื่อนดู ว้ายระวัง
เช่
อร่อยอยู่
<laughs>
ใช้ได้ กดไปแรงๆลูก
ระวังลูกอ่า
จิ้มลงไปแรง
ทำช้าๆลูกไม่ต้องรีบลูก ทำช้าๆ
งำเนี่ย
<laughs> เอามือจับเปลือกมาเลยลูกเอามือจับเปลือกก็ได้ลูกเอามือจับแล้วค่อยเช็ดมือเดี๋ยวป้าพาไปล้างมือเอามือจับเลยก็ได้ลูก
ๆเอามือจับเอาค่ะเอามือจับเอาค่ะ
ไม่มันร้อน เอ๊ะ
อ่ะ
อ่ะอ้ำ
คำเดียวเลยค่ะ
เนี่ย
โอ้โหจี้มาม่ามาแล้วค่ะ
เย้
ใส่มาม่าแล้วค่ะมาม่าของใครคะ ฮะ ของหนูใช่ไหม
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
เอามือจับกุ้งเหรอลูกเอามือจับเปลือกกุ้ง
เอามือจับเลยค่ะใช้มือเลยค่ะ
น้ำจิ้มมันเปรี้ยวๆ
<laughs> จิ้มไม่เปรี้ยวเหรอ
อย่าใส่เยอะนะคะ
เอาน้ำจิ้มอื่นไหม อ่ะจี้กินกุ้งให้เพื่อนดูก่อนเอา
เอามือดีกว่า
เออเอามือจับเลยก็ป้าให้ทิชชู่แล้วไงเอออ่ะกินให้เพื่อนดู อ้ำเอาไม่เข้า
อ้าว
<laughs> อ้ำอืม
วางใส่นี่ลูกใส่นี่เออวางใส่อ่า พอเลย
เป็นยังไงคะบอกเพื่อนๆชี้
อร่อย
อยากให้เพื่อนๆกินไหม อ่ะกินกินหมู
ว้าว
ฉีกก่อนสิลูกฉีกก่อนฉีก
ฉีกไม่เป็น
ก็ได้ก็อย่างนั้นแหละลูกฉีก
จะกินมาได้เนาะ อะไรมาก
เออ
กินสักตัวนึง
อ่าเอาเอาหมูเอาหมูเข้าอ่ะกิน อ้าว อร่อยไหมคะเออ